ชีวิตนี้ต้องแบ่งปันนะทุกคน เหมียวกินเร็วๆให้เหมียว ไปกินข้าว เหมียวนี่ ไม่ต้องมาคอเคลียร์ กินไหมนี่ข้าวนี่เหมียว เร็วๆเร็วๆ ไป ดูเขามาคอเคลียร์ดิ ติดเลย เร็วๆเหมียวไปกินข้าว ชีวิตเราแบ่งปันนี่แหละทุกคนจะได้บุญได้กุศลไม่ได้ไปวัดไปวาก็ ทำบุญ กับสัตว์โลก ก็ได้บุญเหมือนกันเอ๊ะ นี่มาเองนะเนี่ย แมวใครไม่รู้มาอยู่เองนะทุกคน ก็เลี้ยงกันไปทำไงได้เขาหิวเขาก็มาร้องกินแล้วมาคอเคลียร์เรา ขี้อ้อนด้วยนะ ขี้อ้อนเราด้วย เราทำแล้วก็มีความสุขทางใจนะทุกคน ทำแล้วก็มีความสุขทางใจที่ได้ทำ กับสัตว์โลกที่อยู่ร่วมโลกกับเรา เนี่ยมาอยู่เองมีลูกก็ลูกไปไหนหมดไม่รู้3 ตัว มาคลอดลูกแถวนี้แหละคาบลูกมา ลูกไปไหนหมดละเหมียว ฮะ ลูกไปไหนหมดไม่รู้ ไม่เห็นลูกสักตัวละเหมียวไปไหนลูกเองอ่ะ ฮะ ไม่เห็นร้องเงี้ยวเงี้ยวตรงนี้เลย ลูกไปไหนลูกอยู่ไหนอ่ะ ไม่ให้ก็พันแข้งพันขา เหมือนไอ้ถุงเงินอยู่ข้างในแหละ อันนั้นเวลาหิวก็พันแข้งพันขา อันนี้ก็หิวก็พันแข้งพันขาอยู่ในครัวเนี่ยอยู่ในร้านเนี่ย ตะห้อยปลูก ไอ้นี่ ด่างอะไรด่างลืมชื่อละ อันนี้มันได้ขยายพันธุ์เลยทุกคนเลย ต้นเนี้ยแน่นเลยเนอะเด้อ แน่นอกแน่นใจเลยต้นเนี้ยเอาอิ่มแล้วเหรอเหมียว ฮะอิ่มแล้วเหรอ เอาโขดเล็บ โขดเล็บโขดเล็บ อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มแล้วเหรอเหมียว อิ่มแล้วเหรอ เนี่ยเลี้ยงอยู่หน้าร้านนี่แหละแยกกันไอ้นั่นอยู่โน่น ไอ้แลมโบ้อยู่โน่น นั่งอยู่โน่นแลมโบ้ ไอ้เหมียวอยู่นี่กลัวแลมโบ้กลัวเป๊ปซี่กัดมัน ต้องกินคนละที่ อันนี้ไม่ให้กินหน้าร้าน ลืมชื่อแล้วตะโห้ยเอามาปลูกนี่กระถางเบ้อเร่อเลย มันก็มีกล้วยไม้ มีทองจุไล ทองอุไรทอง ในดอกเหลืองๆอ่ะ ดอกเหลืองไม่ออกแล้วก็ให้น้ำอยู่อันนั้นเป็นแถวเลยดู ไปเลี้ยงไว้โน่น นั่นต้นเนื้อไม่ได้ขยายเลยทุกคนเอ้ยดกมากเลย ดูมันแตกเกาะ แตกกอออกดูเต็มเลย ก็บอกให้ตัด แล้วเอาไปชำได้เอาเช็ดยาง พอตัดกิ่งนะ เนี่ยตัดกิ่งอันเนี้ย แล้วก็เช็ดยางแล้วก็ไปชำกับมะพร้าวกับดินเนี่ย มันก็จะรัดขึ้นมาอีก นี่กล้วยไม้แช่อ่าง แค่นี้ทุกคนบ๊ายบาย